สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คุณพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจังใดเนาะอากาศเป็นทางใดนะจ้าทางไหนเป็นจังใดเม่นแต่คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนเนี่ยจ้ะ ลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมหนาวแห้งหลายจ้ะ กะดูแลสุขภาพเด้อเดินทางไปใส่มาใส่ค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน คลิปนี้กะมีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกะย้อนว่ามักตัวเลขเนาะ เป็นตัวเลขจากสาวอุบล เพิ่นได้นำหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนละจ้า แต่เพิ่นให้สาวบ้านนามานั่งเว้าเว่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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนจะนำไปลงทุนจ้ะ ตัวเลขสาวอุบลเดินดีมาสี่งวดติดสำหรับเลขจับคู่ แต่ว่าเลขวิ่งยังบ่หลุดจ้ะเดินดีอยู่ตลอด เลขวิ่งงวดว่างหันเขาทั้งเจ็ดเขาทั้งแปดแตกทั้งบนแตกทั้งล่างจ้ะ กะย้ำเหมือนเดิมเด้อพี่น้องจ๋าเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมสำหรับตัวเลขและแนวทาง สาวบนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเป็นสูตรหวยคำนวณกะขอบบุญขอบคุณทั้งสาวอุบลเนาะค่ะเนาะที่นำตัวเลข มาตอนในช่องสาวบานาแล้วก็เอามาให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาซ้อม เพิ่นก็ขอโทษมาจ้าว่างวดว่างหันเพิ่นจับคู่ผิดแต่บ่เป็นหยังดอกจ้ะสูตรหวยคำนวณกะเข้าใจเนาะสำหรับผู้ตามเพิ่นกะขอโทษขออภัยนำแน่จับคู่ผิดแต่ว่าเลขวิ่งเดินดีแตกบนแตกล่างจ้ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่หางไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจากสาวอุบลไปพร้อมๆกันเลยจ้า เด้อจ้าเด้อทางกันสาวอุบลเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาเว้ามาฝากให้สาวบานาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องจ้ะ ฝากขอโทษ เอฟ ซี ด้วยเด้อที่ตามเพิ่นว่าเขาแต่เลขแวนเนาะค่ะเนาะเขาแต่เจ็ดกับแปดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเอาอันนี้ตามต่อจ้าอันนี้อ่าเพิ่นส่งมาให้สาวบานาเมื่อวานนี่ก็เลยเอามาฝากมาตอนจ้ะขอบบุญขอบคุณสาวอุบลหลายๆเนาะเพิ่นให้มาวิ่งสี่กับห้าเด้อพี่น้องจับคู่ให้มีสี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดเลขกะยังมีแปดหางคือเก่าอยู่จ้ะ แต่ว่าเลขโตเก่าก็คือห้าแปดกับห้าเจ็ดก็ยังให้เพิ่นเห็นออกมาอยู่แม่จ้ะเนี่ย สาวบานาก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอกจ้าขอบคุณหลายๆด้วยแนวทางก็ยังเป็นสูตรหวยคำนวณเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ้าสำหรับตัวเลขสาวอุบลเอาเดี๋ยวสาวบานาจะไปคัดลอกแล้วก็เอางวดเก่ามาให้เบิ่งน้ำจ้า สถิติงวดก่อนเด้อพี่น้องจ้ะงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาว่าหันค่ะ จับคู่เพิ่นน่ะพลาดเนาะจ้ะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นแตกทั้งบนแตกทั้งล่างเนาะค่ะทั้งเจ็ดทั้งแปดเลยจ้ะเดินดีมาคู่งวดเพิ่งมาหลุดงวดนี่แหละจ้ะสำหรับเลขจับคู่แล้วก็เลขวิ่งก็ยังเดินดีอยู่พี่น้องจ้ะอันนี้เป็นตัวอย่างงวดที่แล้วเด้อค่ะ สาวบนานำมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเอาไปเบิ่งงวดวันที่สามสิบจ้ะคัดลอกมาให้ชัดเจนแล้ว ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบหก สำหรับตัวเลขสาวอุบลเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อจ้ะ วิ่งบนล่างเพิ่นให้มาสี่กับห้าจ้ะ สี่กับห้ารู้สึกว่าสี่กับห้านี่มาแรงครับ เอ๊ะสี่กับห้านี่พี่น้องจับใส่กันก็ได้เด้อถ้ามักสี่ห้าห้าสี่เนี่ยจ้ะ อาจจะกอดคอกันมาเนาะแต่เพิ่นจับคู่ให้มีสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกจ้ะ ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดเด้อค่ะเอ๊ะรู้สึกว่าเลข เลขตัวเก่าอีกแล้วเด้อจ้ะห้าแปดกับห้าเจ็ดนี่ พิจารณาเบิ่งพี่น้องกันมักขอให้เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะนี่ค่ะ สาวอุบลเพิ่นแบ่งปันมาเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปเบิ่งแคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ นี่งวดใหม่นี่งวดเก่าจ้า เลขงามๆพี่น้องรู้สึกว่าเลขติดสี่นี่ดังหลายอาจารย์หลายสำนักแล้วเด้อจ้ะ ชนไปที่สี่ แม่นพี่น้องมันสิซื้อได้บ่ล่ะจ้ะเลขสี่นี่ดังแฮงดังโพดโพบกโมบักเขียบ จักดังมาหลายสำนักจ้ะพี่น้อง ติดสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกค่ะสำหรับเลขติดสี่แต่ว่าเลขติดห้านี่ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดแต่ว่าเลขสองตัวนี่ออกแล้วมันสิออกตัวเก่าอยู่บ่ เอาพิจารณาเบิ่งค่ะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้ออันนี้งวดวันที่สามสิบจ้ะ อันนี้ของงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเดินดีคือเลขวิ่งเนาะค่ะแตกบนราง สายวิ่งห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดจ้ะ มาคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้แน่จ้า ก็มีหลาย เอฟ ซี แฟนช่องนะคะนำตัวเลขมาแบ่งปัน ทางสาวบ้านนากระจอบเนียมอยู่จ้ะ ส่วนมากก็เป็นสูตรหวยคำนวณนะคะ ความฝันนี่ถ้าแม่นว่าผู้ใดฝันแม่นๆก็อย่าลืมทักมาเด้อค่ะตาม ไอ ดี ไลน์นั่นล่ะ เพราะว่าความฝันนี่ ผู้ฝันแม่นนี่โอ้ยออกอีหลีเด้พี่น้องแต่ว่าเฮาสิตีเอาเป็นบ่ปานนั้นล่ะเนาะจ้ะ สามารถแท็ก ไอ ดี ไลน์มาเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะปัก ไอ ดี ไลน์เนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ส่วนตัว ให้เนาะค่ะ แคปหน้าจอจ้าไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้เลือกเอาจ้ะแปดหางนี่มักคู่ใด หรือว่าสายวิ่งสามารถวิ่งรูดได้เลยสี่กับห้าจ้ะ วิ่งเลยจ้ะผู้ใดมีทุนหลายๆแลนเอาเลยเด้อพี่น้องแลนนั้นหันจ้ากะตามนั้นเลยเด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขสาวอุบลที่สาวบ้านนานำหยิบยกมาฝากมาตอนค่ะเป็นแนวทางใส่วิจารณญาณหลายๆในการรับชมจ้ามักตัวใดกระจัดแต่รู้สึกว่าซีนี่มาแฮงค่ะค่ะวิ่งซีมาแฮงค่ะซีก็หาที่สาวอุบลให้มากะไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิซื้อบ่ได้มันสิอันก่อนจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอย่าวางในช่องเป็น คิว อาร์ Code ทางสาวบ้านนาเด้อจ้ะปักไว้ให้ที่คลิปนี้แล้วจ้ะ ทักทายเนาะค่ะมาแบ่งปันตัวเลขไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มาเลขผีบอกหรือเลขฝันแม่นๆหรือว่าตัวเลขบอกบุญสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาตอนกันได้จ้ายังย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางจ้ะ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆเด้อพี่น้องรู้สึกว่าถูกปิดกันเลยจ้ะ จ่อมือจ่อเว้นแล้วใกล้ปีใหม่แล้วพอได้มีโชคมีหมานเนาะค่ะอ่าถูกหวยใส่ปีใหม่ก็สิม่วนตื้มไปหนาจ้ะ กะคือเก่าค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยขับรถขับลากลับบ้านกลับซองกะไปด้วยความระมัดระวังถ้าง่วงจอดนอนก่อนพี่น้องจอดพักก่อนจ้ะแล้วค่อยไปต่อเด้อค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย คลิปนี้นะจ๊ะสาวบรรณากะจะบ่เว้าหลายใหญ่ไปในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสาวบรรณาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า